หลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนานั้นสุดยอดเป็นอากาลิโก
ครับ
และปัจจุบันนี้ก็มีพระและวัดที่ยังดี แต่ว่าก็จะมีพระและวัดที่ไม่ดี
ครับ
ที่เรามีตัวอย่างออกมาเยอะแยะ
ครับ
คุณประเมินหน่อยได้ไหมว่า ขณะนี้ความล้มเหลวโดยภาพรวมสักกี่เปอร์เซ็นต์ และต่อไปมันจะคืบคลานไปหาความล้มเหลวของกิจการพระพุทธศาสนาในประเทศไทยอย่างไรไหม
ผมก็ยังเชื่อนะว่าว่าดียังเยอะกว่าไม่ดี แต่ไอ้ที่มันไม่ดีเนี่ยมันออกมาเป็นข่าวฉาวแล้วมันดังอย่างที่
และที่ไม่ดียังไม่เป็นข่าวก็อีกเยอะใช่ไหม
ก็เยอะแต่ว่าที่ดีแล้วไม่เป็นข่าวเพราะพระดีท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยท่านก็จะอยู่ในโลกของท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมายก็อยู่ในวงจำกัดของท่านเราเรียกไว้เสมอว่าพระทุกรูปก็คือคนทุกคน พระก็คือผู้ชายคนหนึ่ง มีโอกาสที่จะทำผิดทำพลาดได้ ถือโอกาสนี้เนี่ยปฏิรูปกิจการพุทธศาสนาศาสนา ดึงเรื่องราวต่างๆที่มันจะฉุดรั้งกิเลสตัณหาของพระให้เข้มข้นขึ้นเนี่ยออกจากพระให้มากที่สุด เอาพระออกจากห่างจากเงินซึ่งเป็นอสอสรพิษให้มากที่สุด ป้องกันมันดีกว่าที่จะมานั่งแก้ไข